ไม่มีมาตรฐานให้ให้ทำตามมาแพลตฟอร์มเพิ่นแพลตฟอร์มทั้งระบบเฟซบุ๊ก หรือว่า เอ ไอ ส่งมาให้เฮาเฮาก็ต้องเนาะพี่น้องครับผมก็ สานฝันกันไปนะครับให้ พี่น้องได้ ขึ้นถ้าก็กล้อง อื่นที่ว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนในเพียน เด้งขึ้นเลยบอกเลยห้ามเลย ต่างก็ให้ไปโดยความ สุภาพยุติธรรมครับ ฉะนั้นเฮ็ดทุกอย่างทุกแนวให้ กล้อง อื่นที่ว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนในเพียน เด้งขึ้นเลยบอกเลยห้ามเลย เด้งแต่นี่ครับมาหาไปห้องไหนก็คือโดนเติบมันมันแล้วแต่จังหวะห้องไหนเป็นตาอยู่โดนกันห้องคนหลายเขาก็บ่สามารถที่อยู่โดนอ่าคลิป แค่ทั้งในทั้งคลิปทั้งโพสทั้งอย่างกระเทียทั้งพุ่นนะครับเป็นประกอบกัน มันบ่แม่นแต่ทำอย่างเดียวนะครับห้าสิบแปดนาทีนะครับพี่น้องครับก็ไปส่งที่ทุ่มนะครับไปส่งสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับในหัวข้อ ทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ขอจุดท้าย นะครับ ก็คือคำขอจากผู้ใช้นะครับ เฮ็ดให้ตนมี มีพฤติกรรมบ่น่าไว้วางใจกับระบบ กับเครื่องโทรศัพท์เครื่องทาง มาเตาบ่ทันมากก็เลยนอนสาเตา ว่าที่ ขาเงาเงาแล่นไปห้อยยังไม่เคยหรอกไปก้อนรถให้ต่อให้ เองกันเองอยู่นะครับเนาะยังเป็นกันเองครับก็ยังให้ความสัมพันธ์ทำให้ตีกันอยู่นะครับปฏิสัมพันธ์กันเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับ หวังว่าช่วงนี้ก็คงสิมี ผู้ของ ทำงานแบบใดเขาที่รู้สาสามารถตรวจสอบได้นะครับครับนี่คือคือคือเขาทำงานหลายๆแต่ละมือก็อาจจะเข้ามาหลายจริงครับคนก็เห็นน้ำท่องทางทางน้ำน้ำสองทางได้เร็วกว่านะครับมันบอกว่าแต่เขาที่อ่า แต่ว่าจำเป็นอยากให้ทุ่งสติกเกอร์ครับมันเสี่ยง ครับ นอกจาก คนที่สนิทกันดีๆต้องทุ่งใจกันครับ ครับ คำว่ามาตรฐานจุ่มเชื่อนเด้อแม่เด้อครับสู่ยุทธาท่านสู่อยู่ครับมันอาจจะอยู่กับระบบของเรามีการซ่อน เราคือว่าพิมพ์บ่ได้ ครับผมอาจจะมีสิทธิ์ใส่บัญชีเฮ็ดได้ ในการสั่งรายได้ได้นะครับ ครับสำหรับพฤติกรรมเกี่ยวกับความตายมีการเป็นการตายกัน เมื่อวานมาหากับตัวร่องถ่ายรูปในเครือญาติ มันเด้งขึ้นบอกเลยครับ ขณะเรากล้องอื่นเลยเอาคนเข้ามาหลายคอยประคองไปเลยก่อน อย่าจะ เฝ้าไปจบเร็วอย่าเฝ้าไปเฝ้าหลายเมื่ออันนี้บ่ทันครับ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง เขาก็อยากให้พี่น้องเปรียบเทียบเบื้องว่าบัวสามเหล่านะครับบัวสามเหล่าก็คือ สี่สิบนาทีนะครับสี่สิบนาที เขาจะไปถึงถึงชั่วโมงบ่เขาจะสามสิบนาทีนะครับเพราะว่าตามันเกิดคนซอย คนอยู่ในห้องคนขันคนเขาไปแล้วเราก็เขาจังออกมาอังกฤษนะครับเขาไปเขาไปเสริมสร้างซอยกันครับพอมาส่งส่งคลิปเข้าไป ขันส่งคลิปงานจบคนหลังมาเบิดเลยบึ้ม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 เบิดมือนี่นะทำเลี้ยวนี่นะ บ่น่าที่นั่นเนี่ยครับคนคนว่าได้ ทำเลี้ยวกับกับพิมพ์ได้ไหม ทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ขอจุดท้าย นะครับ ก็คือคำขอจากผู้ใช้นะครับ เขาต้องเฮ็ด ตามเขาเพราะว่ากันเขาบอกว่าส่งคลิปต่อ ขยายเป้าหมาย พอส่งไป เขาจะไปส่งเด็ แต่ มันมีหัวขอใหญ่ว่าบ่หลายหรอกครับพี่น้อง หัวขอใหญ่มันก็ สามหัว ก็ได้ดีครับ ขอต่อไปนะครับขอต่อไป ก็คือการให้ข้อมูลผิดผิดถูกถูกกับพี่กับน้องครับตรงช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างที่เขาอ่า เดินสายนะครับเดินสายเพื่อ กับเพื่อว่าเขาได้อยู่โดนเขาได้อยู่โดนเขามีโอกาสว่ามาตรฐานดีกว่ากัน พยายามเสมอนะครับบ่ว่าสิเป็นอ่า กระต่ายกระต่ายกับเต่าเหลียวเว้าเสมอนะครับ มันเป็นนิทานที่ว่า นิทานสอนเด็กน้อยสอน นอกจากคนเข้ามาในห้องเขาจังเว้าคันคันบ่ทันเข้ามาเนี่ย คันตรวจสอบว่าเออมันมาคุยกันในห้องไลฟ์สดนี้ไม่ไม่กิจกรรมทางเพศนะกิจกรรมทางเพศคือให้มาร่วมกันครับ ครับ เขาให้มาศึกษานี่นี่แหละมงง ผู้ใด แสดงตัวได้เด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามานั่น แล้วคิดว่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิป จบแล้วก็ต้อง เฮ็ดคลิปคือเก่าคลิปก็ต้อง สินค้าและก็เชิงธุรกิจและการบริการที่มีที่มีถูกจำนวนเบื้องลึกในทางทำธุรกรรมการแล้วมาเปิดเผยแพร่นะครับผมสร้างคลิปและ และ และกิจกรรมที่มี ครับก็เขาทำกิจวัตรแบบนี้นะครับเขาทำกิจวัตรแบบนี้ แต่ละมือเขาอาจจะบ่ไปหลายทั้งมือก็เอาไปหา ตามสคริปต์แบบอ่ามีแผนผังจังซั่น เพราะฉะนั้นมา หาจึงห้ามว่าอย่าอย่าฝ่าบบไอ้เพิ่นเชื่อใจเฮาว่าเขาเป็นคนมาตรฐาน ครับเฮ็ดอย่างสม่ำเสมอครับมันสิได้ ไม่ได้เกียรติเรื่องนี้มันมันมันเบาเรื่องและอ่อนอ่อนละเอียดอ่อนเลยพี่น้องเพราะว่า เขาต้องไปเอเอาต้นฉบับเขามาใส่จังซี่ก็ว่าได้เด้กล้อง อื่นที่ว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนในเพื่อน เด้งกันเลยบอกเลยห้ามเลย ที่ขอลงไปท่านพี่น้องพี่น้องเนาะครับผมเนื้อหาในการอ่ามีส่วนร่วมนะครับอ่ามีส่วนร่วมอ่าเป็นระบบ เอ ไอ เท่านั้นครับเป็นของระบบ เอ ไอ เท่านั้นนี่เหมือนแต่ยอดคนก็ยังเหลืออยู่ร้อยกว่าจังซี่ มันดันขึ้นขึ้นเดียวฟ้าสางคือจบเลยกัให้เฮาให้เฮาตัดครับบ่เป็นหยังมาหาก็ห่วงคือกันกับบ่เป็นหยังอ่ะกับความรู้ก็ว่าไปไปหลายแล้วไปหลาย ที่ขอลงไปท่านพี่น้องพี่น้องเนาะครับผม ครับ กระสูนไปเนาะครับเนาะ การมา รู้สึกว่าตาลีลงแล้วเลยพี่น้องตาลีลงคักแล้ว ที่ทุ่มแล้ว เขาก็เริ่มว่างอ่าสองเขาเริ่มว่างสามทุ่มห้าสิบห้าสิบแปด ปีสองขึ้นไปได้นะครับสามารถทำได้แล้วกับเข้ามาร่วมชมรับฟังรับอย่างอะไรนะครับพี่น้องครับพบ พบกันอ่ายังไม่แรงนะครับช่วงเลิกนะครับ อ่าในช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับนะครับสำหรับ บ่ว่าที่เป็นคอมเมนต์บ่ว่าที่เป็นการบอกการจานะครับบ่ว่าที่เป็นการแต่งกายดูดี เขาบ่ผิดในส่วนนั้นครับเขาก็พยายามก็ห่องแล้วครับ ก็ไปร่วมรับฟังต่างๆนานานะครับ เพราะว่าในช่วงยี่สิบนาฬิกาเนี่ยพี่น้องรักสามเลยครับ <laughs> เอาประคอง ทำนี่ละ บ่บ่บ่อยากไปเร็วให้ทำนี่ก่อน ที่เขารักสามนะครับอีกอีกเมื่อกี้นั่นก็เขาก็ไปร่วมรับฟังกับเพื่อนบางห้องเพื่อนก็ เชิญเขาไปนะครับ มันก็เป็นอ่าทัศนวิสัยที่ว่าเขาต้องอ่าต้องให้เขาเด้ แต่ มันมีหัวขอใหญ่ว่าบ่หลายหรอกครับพี่น้อง หัวขอใหญ่มันก็ สามหัว การแสวงหานี่คือเป็นการ ที่จะได้ผลประโยชน์กับเขาไหมครับเอาเขามาเอาเขามาทายน้ำเอาคนดังมาก คนแน่ว่าคนแน่นะครับเราที่สามคือผลเนื้อน้ำแล้ว ความที่บานแล้วนะครับคือที่สำเร็จแล้ว ทักทายทักทายคุณสินทรนะครับ ทักทายอ่าแม่สิริวัฒน์นะครับถาวรครับคือมหานี่ว่าเรียกว่าเปรียบหมู่พวกครับก็คือเอาคนเขามาหลายคอยประคองไปเรื่อยก่อน อย่าจะ เฝ้าไปจบเร็วอย่าเฝ้าไปเฝ้าหลายเมื่ออันนี้บ่ท่านครับ ข้อสามหัวข้อแล้วก็คือที่เราต้องยึดถือกันแหละก็คือมาตรฐานชุมชนครับข้อหนึ่งครับ จัดจะจริงคือว่าบ่มีความจริงนะครับการว่าหลอกลวงตัวปมหรือว่ามีวิธีการอะไรหนึ่งที่ ให้เอาไว้เก็บไว้ในในบริเวณโทรศัพท์บ่ได้พี่น้องเพราะต้องมีเครื่องที่ไว้ไปเก็บเป็นห้องต่างหาก ครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเฮาครับ ที่ขอลงไปท่านพี่น้องพี่น้องเนาะครับผมควรโดย